ประเดิมวันแรกนะครับ ก็จะใส่ไม่เยอะนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้ ออกยาก ลื่น เลย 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 กระชากเลย พอ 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 พอเชิญ ก็ไม่มีรถใหญ่นะ เอารถเล็ก ลากรถเล็กเอานะ แล้วก็ทางรถไม่ค่อยได้เดินนะทางนี้ เอาข้างหน้าก็ติดทีนี้ เออ มันเหมือนละปั้นกันนะ สองคันนะครับ อยู่โน่น ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ลากทุลักทุเลเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ไม่เยอะครับ ประมาณตันนิดๆ นะครับ ยูคาเล็กครับ อยู่ด้านหลังนู่นนะครับ นู่นๆ ประมาณนู่นนะครับ ยูคาไม่ใหญ่นะครับ ลากไปลากมา คันลากก็จะติดนะครับ มันแฉะหมดแล้ว โอ้ ไม่ขึ้นครับ โยก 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 ดินตรงนี้ก็ไปแล้วนะครับเนี่ย เหยียบอีกไม่ได้นะครับ โอ้ เออ นี่ครับ เป็นสระเก่าครับ ตรงนี้เขาถม บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ ตกหลุมเก่าครับ คันของผม <laughs> โอ้ ดินตรงนี้นุ่มหมดแล้ว หมุนไม้ไป ขาไม่ใหญ่ น้ำหนักไม่เยอะนะ ประมาณตันหนึ่ง สงสัยคงต้องเอารถใหญ่มารอลาก นะ ต่อเบลนะครับ เบลมีเยอะนะครับ เส้นละประมาณ 6 เมตรมั้ง เอามาสี่เส้นนะครับ สี่ชุด ไปยาวๆ ครับ ให้มันขึ้นตรงโคกได้นะครับ คันโน้น มาแล้ว มาแล้ว เลย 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 โอ้โห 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 อ่ะ ริง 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 ริงยันรถ ใส่รู รถมาเตี้ยง ต่อเบลรึง เต้น เต้น ถอยไปนี่ หันถอยบ่ ถอยเบิ้ล ถอยเบิ้ล ถอยใหญ่ ฮะ นะ ปลดเบลออกเส้นหนึ่งนะครับ ให้สั้น เออ ฝั่งโน้นจะลงอย่างเดียวเลยนะครับ รอหลังฝั่งโน้นนะครับ โอ้ โอเค <laughs> โอ้ แย่แบบนี้ ก็ออกมาได้ที่เรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นทางเก่านะครับ ดินแข็งอยู่ ประมาณนี้ครับ วันนี้ประเดิมสวนแรก วันแรกนะครับ เอาไม่เยอะ มาหกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ